เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพีสวัสดีครับในผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Corolla 3 ห่วง รถสภาพดีเลยครับ สีสันเงาฉ่ำบอดี้ดี ไม่มีชนหนักเจ้าของดูแลอย่างดี สวยๆสมบูรณ์พร้อมใช้ได้เลย เดินทางไกลได้สบายครับ เครื่องดี รถมือเดียวจากศูนย์โตโยต้าครับ รถมือเดียวแต่ป้ายแดงเดิมโรงงาน พร้อมใช้ครับเจ้าของดูแลดีมาก คุ้มสีสันสวย บอดี้ดีไม่มีชนหนักหลังคาไม่ผุห้องเครื่องเดิมๆเลยครับตะเข็บซ้ายขวาคันหน้าเดิมบาง รอยพับรอยอาร์คอยู่ครบ ไม่มีชนหนักนะครับ มีชุดเครื่องเล่นเสียงให้ด้วย ภายในก็ยังสะอาดเบาะหนังไม่ขาดแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง4บาน น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ของเหลวต่างๆ ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยครับ ไปใช้กันอีกยาว ช่วงล่างแน่นนะครับ เปลี่ยนโช้คทั้ง4ต้น ลูกหมากก็อัดแล้ว เลี้ยวไม่ดัง ไฟระบบไฟต่างๆ ติดครบ พร้อมใช้ครับ เลขเครื่องเลขตัวถังตรง พิกัดดูรถอยู่รังสิตนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ราคาเปิดมาที่ 38,500 บาท สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ